อีกเรื่องหนึ่งนะครับหลังจากที่เราได้นายกรัฐมนตรีมานะครับทางสมาพันธ์ SME นะฮะก็ขานรับนโยบายนะครับแล้วก็ขานรับท่านนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับว่า ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยโดยเฉพาะผู้ประกอบการ SME คนที่ทำมาค้าขายเนี่ยก็รอความหวังอยู่นะฮะจริงๆความหวังเนี่ยมันมาตั้งแต่การจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่แล้วเนี่ยนะครับนายนพพงษ์ธีรวรครับประธานยุทธศาสตร์และประธานกิตติมศักดิ์สมาพันธ์ SME ไทยนะครับก็บอกว่าขอแสดงความยินดีกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดของประเทศไทยซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่มีความรู้ความสามารถและก็ถือว่ามีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งกับการเข้ามาบริหารประเทศในครั้งนี้นะครับ ซึ่งสถานการณ์ของผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางหรือที่เรียกกันว่า SME เนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยหลายรายครับได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจฐานรากที่หดตัว สิ่งที่สำคัญที่จะพลิกฟื้นสถานการณ์ได้นั้นเนี่ยนะครับก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจจากรัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่มีศักยภาพในการแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจและจากการเข้ามาของนางสาวแพทองธารนะครับถือว่าเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับ SME ที่จะเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนสำคัญเพื่อให้ SME นั้นเปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืนได้มากยิ่งขึ้น รวมถึงจะช่วยยกระดับให้สามารถแข่งขันกับนานาประเทศได้อย่างเต็มความสามารถ ทีนี้ก็มีการคาดการณ์กันว่าภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีนี้เนี่ยนะฮะ การเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจฐานรากจะดีขึ้นเป็นลำดับนะครับหากเป็นไปตามที่คาดการเอาไว้ก็มั่นใจนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะสามารถที่จะเดินบนเส้นทางการเมืองได้อย่างง่ายทั้งนี้เนี่ยนะครับก็คงต้องติดตามคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ครับที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนการบริหารประเทศให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเชื่อว่านโยบายต่างๆที่จะออกมานั้นจะสามารถที่จะส่งผลบวกต่อภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างแน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่ ผู้ประกอบการนะครับ SME มีความต้องการในระยะสั้นถึงระยะยาวประกอบไปด้วยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่การกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นคำนึงถึงฐานรากมากขึ้น รวมถึงมาตรการลดต้นทุนนะลดภาระค่าครองชีพของประชาชนเพื่อให้มีกำลังซื้อที่สูงขึ้นและสามารถเพิ่มการเข้าถึงแหล่งต้นทุนนะแหล่งเงินทุนการแก้ไขปัญหาหนี้นะฮะ คือตอนนี้คนไทยเองเนี่ยนะครับถึงแม้ว่ารัฐบาลจะมีการผ่อนปลนนะจะช่วยแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบแต่ท้ายที่สุดแล้วคนทำมาค้าขายก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงหนี้ที่อยู่ในระบบได้ยังไม่สามารถที่จะไปกู้ยืมได้นะครับพอจะไปกู้ยืมเนี่ยธนาคารเองก็ขยันออกสินเชื่อนะครับธนาคารนั้นออกอันนี้ธนาคารนี้ออกอันนั้นแต่พอประชาชนจะไปขอกู้เนี่ยค่อนข้างที่จะกู้ได้ยาก แล้วประชาชนก็ต้องการเงินเพื่อเอาไปต่อยอดนะเอามาเขาเรียกว่าเอามาค้ำจุนธุรกิจของตัวเองนะฮะแต่ท้ายที่สุดแล้วมันไม่สามารถที่จะเข้าไปขอกับธนาคารได้เพราะบางคนก็ติดเป็นหนี้เสียติดแบ็คลิสต์ ติดบูโรนะครับเนื่องด้วยปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยนะครับพอเข้าไปสู่ในระบบไม่ได้ เขาก็ต้องไปพึ่งหนี้นอกระบบพอไปพึ่งหนี้นอกระบบนะปัญหามันก็ตามมาอีกเรื่องของดอกเบี้ยนะครับฉะนั้นก็อยากให้รัฐบาลชุดนี้นะครับนอกจากเรื่องของการแจกเงินที่ท่านคิดที่จะทำแล้วเนี่ยนะฮะก็อยากให้ช่วยเหลือคนที่เป็นหนี้อยู่แล้วแล้วเกิดเป็นหนี้เสียที่เขาไม่ได้ตั้งใจเขาอยากจะผ่อนจ่ายครับนะแต่ก็มีหลายหน่วยงานนะครับอย่างเช่นการรวมหนี้ของธนาคารออมสินหรือจะเป็นคลินิกแก้หนี้สำหรับคนที่มีหนี้เสียแล้วนะครับก็สามารถเข้าไปร่วมตรงนี้ได้นะครับแต่ก็อยากให้รัฐบาลเข้ามาช่วยกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องหนี้เสียแล้วก็ติดบูโรทำยังไงก็ได้ครับให้คนกลุ่มนี้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนครับติดตามรายการของเราได้นะครับนอกจากผ่านทางมายาฮอตนิวแล้วทางหน้าจอทีวีนะครับท่านสามารถติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ search คำว่า TCNN Network นะครับหรือทาง YouTube นะครับคืบหน้าข่าว TCNN นะครับ